ไปคุณมนทาค่ะ จากสมุทรปราการ คุณมนทาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมและคุณจิมมี่ค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ธกสของคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่นี่เสียชีวิตแล้วเนาะพี่มนทาเนาะ
ค่ะ ค่ะเสียชีวิตจะ1 ปีแล้วค่ะ
แม่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อยู่สมุทรปราการแม่เป็นหนี้ธกสอยู่เท่าไหร่ครับ
อยู่ตอนนั้นแม่เป็นหนี้อยู่ล้านหนึ่งค่ะล้านฝ่า
1 ล้านนะหนี้ธก
ค่ะ
แม่
สสาขาไหนครับสาขา
สาขาบางบ่อค่ะ
บางบ่อนะเลี้ยงปลาสลิดเหรอ
ทำนาค่ะ
ทำนาเนาะโอเค
ค่ะ
และทีนี้ต่อมาแม่เสียชีวิตแม่มีลูกกี่คน
แม่มีลูกทั้งหมด4 คนค่ะหนูเป็นคนสุดท้องผู้หญิงค่ะ
4 คนยังอยู่ครบนะ
อยู่ครบค่ะแล้วก็แม่ได้เอาที่ดินกับบ้านไปจำนองไว้นะคะ
จำนองธกสนะครับแล้วก็ต่อมาแม่เสียชีวิตคำถามคือ
ค่ะ คำถามคือว่ามันมีเงิน2 ตัวคือเงินที่อยู่อาศัย1 ตัวแล้วก็เงินทุนหมุนเวียนอีก1 ตัว
เงินคืออะไรเงินในบัญชีเหรอ
เงินกู้นะคะ
อ๋อสินเชื่อที่กู้ไว้ใช่ไหมคะมีสองบัญชี
ใช่ค่ะ
มีหนี้อยู่สองบัญชีอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเงินที่อยู่
เป็นหนี้กับธกส โอเคเอาเป็นว่ารวมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาว่าหนี้ของแม่ที่อยู่กับธกสนี่รวมแล้วทั้งหมดทั้งสองบัญชีนี้เท่าไหร่
หนี้ธกส. เงินทุน มันทั้งหมดนะมันล้านฝ่าค่ะแต่หนูส่งให้แม่ไปแล้ว200,000 ฝ่าตอนนี้เหลือ800,000ค่ะ
ก็ส่งอยู่เอาคำถามเลยทีนี้จะถามว่า
จะถามว่าเงินทุนหมุนเวียนนะคะ400,000นะคะคือว่าแกตายครบปีแล้วมันครบกำหนดเดือนมีนานะคะ เขาบอกว่าธกส.บอกว่าต้องมีคนไปเซ็น
อ่า อืม
เราเขาบอกว่าถ้าไม่มีคนไปเซ็นลูกๆจะต้องไปรับมรดกแล้วก็รับหนี้ของแม่นะคะตอนนี้ว่าลูกๆเขาไม่ไปกัน
ถูก อืม
เพราะว่าถ้าไปรั
ถูกต้องครับ
บมรดกก็รับหนี้แม่เขาบอกเขาไม่ได้สร้างหนี้เขาไม่ไปกันนะคะ
อืมแล้วบ้านที่ดินนั้นน่ะ
ตอนนี้ใครอยู่คะ
ฮะบ้านที่ดินของแม่ล่ะ
ก็หลานสาวค่ะแล้วก็บ้านมันติดกัน2 หลัง
แล้วพ่อยังอยู่ไหม
พ่อเสียชีวิตไป15 ปีแล้วค่ะ
โอเคเอาคุณมนทาฟังผมอย่างนี้นะฟังอย่างนี้นะครับเรามีพี่น้องกัน4
ค่ะ
คนไม่ต้องบอกว่าแม่มีหนี้อะไรบ้างหรอกเอาว่ามีแม่มีหนี้จำนองอยู่กับธกสเอาบ้านที่ดินของแม่เนี่ยติดจำนองอยู่กับธกส นะครับเสร็จแล้วต่อมาคุณแม่เสียชีวิตธกสก็ต้องให้ทายาทเนี่ยไปรับผิดชอบในหนี้ของแม่ผ่อนให้กับแม่แต่ปรากฏว่ามีพี่น้องส่วนหนึ่งบอกไม่เอาอะไม่เอาหนี้อะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เอา ทีนี้ถามว่าวิธีการจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรไอ้การไม่เอาเนี่ยนะคุณมนทามันมีทางออกอย่างนี้คุณเอาไหมอะผมถามก่อนคุณจะเอาบ้านแม่หลังนี้ไหมเอาไม่เอาเอาไม่เอาตอบตรงนี้
เอาค่ะหนูน่าเอาอยู่แล้ว
โอเคโอเคถ้าเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจากอย่างนี้ครับให้คุณมนทาเนี่ยไปติดต่ออัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ จังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรปราการอืม
เพื่อให้อัยการเนี่ยตั้งคุณเป็นผู้จัดการมรดกของคุณแม่ที่เสียชีวิตเนี่ย
คุณถนอมหนูทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ คุณเป็นผู้จัดการแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยคุณจะรับมรดกของแม่ส่วนนี้เนี่ยแล้วพี่น้องอีก3 คนเขาไม่เอาเลยเหรอ
เขาไม่เอาเขาบอกเขาไม่ได้สร้างนี่เขาไม่รับแล้วอีกคนนึงคนพิการ
ถ้าเขาไม่เอา ถ้าเขาไม่เอาแปลว่าเขาจะหนึ่งไม่เอาหนี้ของแม่ก็ไม่เอามรดกของแม่ด้วยใช่หรือเปล่า3 คนนั้นน่ะ
ค่ะ
ถ้า3 คนนั้นไม่เอานะครับแล้วคุณเอาก็ให้3 คนนั้นน่ะทำหนังสือสละมรดกที่จะรับมรดกของแม่ เมื่อเขาทำการสละแล้วเนี่ยนะครับคุณคนเดียวที่ไม่สละคุณก็รับมรดกของแม่ก็คือบ้านพร้อมที่ดินที่ติดจำนอง
ค่ะ
แล้วคุณก็ทำการผ่อนชำระหนี้ไปไถ่ถอนเปลี่ยนสัญญาจากแม่ที่ตายมาเป็นมนทากับธกส.ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นแต่พี่น้องต้องสละก่อนนะถ้าไม่สละคุณมาผ่อนเดี๋ยวเขามาใช้สิทธิ์หลังจากหมดหนี้อันนี้เดี๋ยวยุ่งอีก
ค่ะ
แต่ถ้าเขายอมสละเขาไม่เอาเพราะเขาปฏิเสธที่จะชำระหนี้แม่เขาปฏิเสธเมื่อปฏิเสธเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบในหนี้ของแม่เ
ค่ะ
อืม
พราะเขาไม่เอาอะไรของแม่เลย
ค่ะ
แต่มนทาบอกว่ามนทาจะเอาบ้านที่ดินของแม่ไว้ก็เอามาแล้วก็ชำระหนี้แทนแม่ที่ตาย
ค่ะ
โอเค เนี่ยจบเลยทีนี้วิธีการนะ คุณมนทา คุยกับพี่น้องแล้วก็ทำการทำหนังสือสละการเป็นผู้รับมรดก นะครับถ้าทำไม่เป็นพากันไปอัยการคุ้มครองสิทธิ์เลยมนทาก็เป็นเจ้าภาพเลยเอารถคันหนึ่งของคุณพาพี่น้องไปอีก3
อืม
คนไปที่อัยการให้เขาทำหนังสือสละมรดกตรงนี้ให้และมอบให้คุณ
ค่ะ อืม
คุณก็จะเป็นผู้ได้รับมรดกของแม่เนี้ยแต่เพียงผู้เดียวและไปจัดการกับธกส.เสียจบครับ
ค่ะ อืมอธิบายพี่น้องฟังเนาะพี่มนทาเนาะ
ถ้าพี่น้องไม่เอาก็จบเลยครับ
ค่ะ
คือคุณถนอมคะมันอธิบายแล้วแบบก็ไม่คุยกับหนูเลยอะค่ะคือไม่ถูกกันเลยอะค่ะ
ถ้าไม่คุย อย่างนี้ครับถ้าไม่คุยเนี่ยผมให้ไปใช้อัยการไงครับ
อืม
แล้วคนพิการนะคะมีคนพิการหนึ่งคนค่ะ
ให้ใช้อัยการครับ ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่เอาตรงนั้นมาเป็นข้ออ้าง
ค่ะ
ผมบอกให้คุณไปแล้วไงไม่งั้นคุณไปหาทนายความให้เขาทำให้คุณถ้าคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวทนายก็จัดการให้หมดเขารู้ว่าทำไง
ค่ะ
มีสองทางเนาะ
แต่ถ้าคุณไม่หาทนายความคุณผมไปตามที่ผมบอกไอ้นี้ฟรีไปพบอัยการอัยการก็ทำให้ฟรีแต่มันยุ่งยากที่คุณจะต้องรวบรวมแต่ถ้าคุณบอกไม่ละหาทนายความเดี๋ยวทนายก็ทำให้จบคุณก็รับหนี้ก้อนนี้มารับเงินก้อนนี้รับหนี้ก้อนนี้เพราะว่าหนี้
ค่ะ อืม
น้อยกว่าทรัพย์เพราะงั้นคุณก็ผ่อนต่อรับไปแค่คนสามคนสละเป็นผู้จัดการมรดกจบแต่อย่าลืมนะคนพิการคนนั้นน่ะเขาสละไม่ได้นะระวังนะปัญหา
ค่ะ อืม อืม
อ๋อค่ะ
อยู่ตรงคนพิการน่ะใช่เพราะว่าเขาเป็นคนพิการเป็นน้องที่พิการอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
พี่ชายคนที่สามค่ะ
พี่ชายคนที่สามเขาพิการแล้วถ้าเขาพิการเนี่ย เขาพูดได้ไหมเขาทำอะไรได้ไหม
เขาเป็นใบ้หูหนวกค่ะตามองไม่เห็น
ถ้าเป็นใบ้หูหนวกอันนี้จะต้องไปตั้งผู้อนุบาลน่ะที่จะดูแลเขาอะครับ ทีนี้ถ้าคุณดูแลน้องคนนี้คุณก็จัดการเองก็ได้
ค่ะ
ไปเถอะครับคุณมนทาก่อนจะไปพบทนายเนี่ยไปหาอัยการเล่าไว้อย่างที่ผมฟังเนี่ย
ค่ะ
อืม
ต้องดูแลน้องพิการเพราะน้องพิการคนนี้สละอยู่ๆให้เขาสละไม่ได้ครับเพราะเขาเป็นคนพิการ
ค่ะ อืม
เมื่อเขาเป็นคนพิการเราจะต้องยื่นเรื่องต่อศาลก็ยื่นที่อัยการอีกอัยการจะยื่นให้ฟรีอีกแหละให้คุณเป็นผู้อนุบาลน้องคนนี้
จะแนะนำ อืม
แล้วคุณก็ดูแลพี่คนนี้ดูแลพี่คนนี้เพราะงั้นทรัพย์ที่จะได้มามันก็จะได้คุณกับ พี่ที่พิการ
ค่ะ
นะเพราะยังไงพี่น้องเราต้องดูแลเขาแทนพ่อแทนแม่ที่เสียไปอยู่แล้วแหละ
นะพี่มนทานะ
นะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับผมคุยตามนี้นะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ